สวัสดีครับ HUMVEE CAMPER นะครับ วันนี้เราเดินทางไปเที่ยวงานจุดกางเต็นท์นะครับ แก๊งเดิมครับสามชาผมนะออสน้ำเมธนะครับ แล้วก็น้าตั้มมานะครับนี้ผมนัดเวลา สิบสองศูนย์ นะครับ เที่ยงตรงนะครับ เราเจอที่ปั๊มปตทแก่งคอยนะครับน้องครับนี่น้องมา
สวัสดีครับ
ตรงเวลาเป๊ะเลยนะครับนั่นขอดูนาฬิกาแล้วตอนนี้กี่เท่าไหร่ครับเนี่ยในนาฬิกานะ
ผมตรงเวลา อ่ารายการนี้
อ่า
สิบสองศูนย์สี่
ตอนนี้เที่ยงสี่นาทีแล้วนะครับ
เที่ยงสี่นาที
โอ้โห
โทรเช็คแล้วเมื่อกี้แอดแอดเรา
โทรเช็คแล้วไง
นัดกันแต่ตีห้า
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โหในไลน์ในไลน์บอกตีห้า
โอ้โห
รบรบกวนตรงเวลากันด้วยนะครับอือหือ
เอ้ยนะครับนะครับนี่นะครับ โหให้นาออสพูดอย่างนี้ได้ยังไง
โอ้โหตายเลย
ตายเลยนะครับ
ผมถึงบอกว่าเก่งไม่กลัว
เออเจ็บมากลัวอะไรนะ
กลัวช้า
โอ้โหตายแล้ว
เก่งไม่กลัวกลัวช้า
นี่ขนาดนี้อัดวิดีโอหนึ่งยังไม่มาเลยนะตรงนี้
โอ้โหตายเลยโอ้แย่เลยแย่เลย
โอ้โหแน่นอนจริงครับว่านไปครับว่านไปใครช้าก็โดนครับ
เอ อว่ากันไปใครช้าโดนแค่นี้บอกนะใครช้าโดน
อ่ะน้องตอนนี้กี่โมงแล้วครับเนี่ย
ตอนนี้ก็ สิบสองนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที
เที่ยงห้าสิบเอ็ดแล้วครับอ่า
ห้าวิ
บัดดี้เรามาแล้วครับผมอ่า ไงครับน้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
น้องหน่อยเดี๋ยวพี่ได้เลย อ่า
ยอดครับมาตีห้า
เฮ้ย
เฮ้ย เติมน้ำมันอะไรรถ
ไอ้เนี่ย
น้ำมันตาเต่าโอ้ย
โอ้ย
ยี่สิบโลเนี่ยจับเวลาเนี่ย
ครับ
โอ้ที่รถยังติดเลยสามสิบนาทีอ่ะ
ก็ ก็เป็น เป็นข้อพิจารณานะครับสำหรับคนที่ต้องกำลังมองหาบัดดี้อยู่นะครับต้องต้องในข้อนี้นะครับ
อ่าเป็นข้อพิจารณาได้เลย อืดอืดพอรถติดแล้วอืด
เออนะ ถ้าอยากไว้ให้ขับ
อืดหัวหลวดหัวหลวด
หัวหลวดหัวหลวด
หัวหลวด โอ้ตายเลย
ก็ถึงที่งานจุดกางเต็นท์แล้วครับโอ้โหดูครับข้างบนนู้น แน่นเอส ผมก็เลยกับพี่ๆนะครับคนรับป่าก็เลยมาข้างล่างนี่ครับ ตรงนี้เป็นที่ ใช้ได้อยู่ครับไอ้ไก่ตรงนี้กำลังกางออนนิ่งครับนี่นะออสนะครับสุดยอดครับพ่องานเราวันนี้เดินงานน่าดูจ้ะ โอเคครับ
เดินงาน
เฮ้ยนี่นะอ๋อนี่เดินงานเหรอโอ้โหนี่วิ่งงานนะ
เดินงานครับเดินงาน ครับวิ่งงานวิ่งงาน
สุดยอดครับโอเคครับเดี๋ยวผมกางเข้ากางของก่อนนะครับเดี๋ยวมาคุยกันครับ test test แล้ววันนี้นะครับผมยกเตียงลงนะครับ เพื่อที่จะได้ เอามอเตอร์ไซค์มาด้วยครับวันนี้งานจุดกางเต็นท์มัน เอ่อที่ที่ค่อนข้างจะกว้างนะครับ เราต้องมีมอเตอร์ไซค์นะครับก็เลย จัดมอเตอร์ไซค์มาด้วยนะครับแล้วก็ ข้อดีของการที่เราไม่ไม่ built-in รถนะครับติด ไม่ built-in พวกเตียงอะไรติดรถเนี่ยเพราะว่ามันสามารถใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างครับ ผมก็เลย พอยกเตียงปุ๊บเนี่ยที่ก็จะโล่งมากครับสามารถเอามอเตอร์ไซค์มาได้ได้ด้วยเลยนะครับ น่าจะตอบก่อนเดี๋ยวเปลือง
พอดีเสียงมันหายนะครับ ไมค์ที่ผมติดไว้ที่หน้าอกเนี่ยนะครับ แบตมันหมดครับ ผมก็ลืมดูนะครับ วันนี้ผมไม่ได้เอาเตียงไม้มานะครับ ก็เลยใช้เป็นเตียงสนามครับ ที่พกพาสะดวกนะครับ ซึ่งเอาหัวเตียงไม้ออกเพราะว่ามอไซค์ขึ้นครับ วันนี้ก็เลยนอนเตียงสนามครับ นี่ครับ เอาขึ้นรถได้สบายเลยครับ ใส่พอดีครับ พอดีมาคนเดียวก็เลยนอนได้ง่ายๆครับ แบบนี้ครับที่นอนผมคืนนี้ครับ
นี่ครับก็จะมี ร้านค้ามาออกร้านเพียบเลยนะครับ มีหลากหลายมากครับ อันนี้ก็เป็นส่วนในของ เค ทู นะครับ ส่วนของ เค ทู นะครับ มาออกร้านขายของ อ๋อ เป็นกระป๋อง เค ทู นี่ครับอุปกรณ์เพียบเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นโซนในส่วนของตะเกียงนะครับ นี่
ในรุ่นชีวิตอยู่เลยฮะ
นี่มาแล้ว อันนี้เข้าไปซุ้มบูรพาแคมป์นะครับ เจอกันทุกงานนะพี่ ครับ ออกร้านทุกงานอยู่แล้วนี่ครับ ของก็เพียบเลยนะครับ นี่ดูตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นซินโคนะครับ ซินโคเปิดหลังคาด้วยนะครับ นี่มีเก้าอี้ขายด้วย มีแก้ว มีโต๊ะ มีเก้าอี้ขายเพียบเลยนะครับ Yellow Root นะครับ แค่รถก็กินขาดแล้วครับ โอ้มีเสาตะเกียงด้วย ตะเกียงนี่ครับ ขายของเพียบเลย ตรงนี้เป็นโซนของ ขายเสื้อครับ ขายเสื้อสวยๆนะครับ โอ้บรรยากาศในงานจุดกางเต็นท์ อากาศดีมากครับตอนนี้อากาศเย็นเลยนะครับ แจ๋วๆเลย ก็มีโซนเครื่องดื่มตรงนี้ครับ นี่เราเดินไปดูเลยครับ ตอนนี้เป็นโซน อันนี้ก็เป็นโซนอาหารนะครับ ฝั่งนี้น่าเป็นอาหารหมดเลยครับ เราลองไปดูนะครับ โซนนี้เป็นโซนขายอาหารนะครับ ว้าว นี่ครับ บรรยากาศในงานนะครับ ของขายเยอะมากเลยครับ ดูครับ โอ้โห เต็มไปหมดเลยครับ เพียบเลยนะครับ มีกับทุกอย่างที่นี่เลยนะครับ นี่มีตะข่ายดักฝันด้วยครับ ตอนนี้ร้านนี้ขาย Dream Catcher นะครับไอ้
เอาไปเลยพี่เอาสีอะไร สีน้ำเงินนะพี่นะขอบคุณมากๆเลยนะครับ
มีเฟเชอร์ด้วย
เป็นแจกกิจกรรมนะครับพี่ใครที่มีสี่ฟ้าภายในตัวครับมารับผ้าบัฟที่ผมได้เลยครับ
สวยนะครับนี
ไหวมามาเลยครับมาเลยครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ที่เขามีบริการครับจะมีมุมนี้นะครับ มุมบนเขาฝั่งนู้นนะครับ มุมด้านล่างนะครับ ที่ผมเห็นนะครับ นี่ตรงนี้เป็นโซนของดีแคทลอนนะครับ นี่เขาเอาเต็นท์ออกมาโชว์นะครับ เพียบเลยนะครับ ก็มีในงานด้วยนะครับ นี่ ดีแคทลอน เต็นท์หลากหลายมากนะครับ
ขอบคุณทุกท่านมากจริงๆนะครับเดี๋ยว
นี่ครับ มีหลายแบบมากนะครับ มาดูในงานเนี่ยจะรู้เลยว่า ครอบครัวเราต้องการแบบไหนแล้ว
ครับตอนนี้เราแบบแจกกันอย่างหน้ามืดตามัวแล้วนะครับผมมาซื้อของตอนนี้ผมอาจจะแถมของให้ท่าน
เหมาะกับแบบไหนนะครับนี่ นอนขายของนี่ครับ
ให้คุณลูกค้าไปโดยไม่รู้ตัวนะครับผมยังไงแวะเข้ามาดูสินค้าเราก่อนได้นะครับ
อุปกรณ์นี่เพียบเลยนะครับ ดีแคทลอนมาออกบูธด้วยนะครับ งานจุดกางเต็นท์ นี่ไปครับต่อ อันนี้ก็เป็น อ่า ในโซนของ รถบ้านนะครับ แล้วก็มอเตอร์โฮมนะครับ นี่ อันนี้ของอะไรเนี่ย อ๋อ คาราแวน คาราแวนครับที่ผมไปร่วมงานมาเมื่อที่เขาใหญ่ครับเขาเอารถ รถบ้านมาอันนี้เป็นของ โดเมติกนะครับ นี่ เขาก็ มาออกบูธเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมืดเลยครับ แสงไม่ค่อยมีละ เดี๋ยวผมว่าจะกลับไปที่ แคมป์ผมแล้วครับ มันมืดแล้ว นู่นตรงนู้นครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูครับ นี่ โอ้โห เป็นไงครับ หมู่บ้าน เต็นท์หลังคาเลยครับ เหมือนหมู่บ้านหนึ่งเลยนะครับ นี่ ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ประมาณเหมือนจะเป็นสี่แยกกลางงานเลยนะครับ ก็ตรงนู้นก็จะเข้าเข้ามาจาก อ่าปากทางนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นของพวกอ่าเต็นท์หลังคาครับที่มาออกบูธขายของกันนะครับ ก็จะมีโซนนู่น ตรงนี้อีกอีกแฝงไม้โซนนึงก็เป็นโซนนะครับมากางเต็นท์พักผ่อนกันนะครับ นี่บริเวณนี้ครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของอ่าเวทีใหญ่ครับ เวทีใหญ่นะครับ คนเพียบเลยครับ มีออกบูธขายของนะครับ ทั้ง รถ อ่าร้านอาหารแล้วก็อุปกรณ์แคมป์ครับอยู่บริเวณนี้ครับ ตรงนี้ก็เป็นโซนพักผ่อนแคมปิ้งเหมือนกันครับ นี่ครับบนเขานะ ตอนนี้พระอาทิตย์เริ่มจะลับขอบฟ้าแล้วนะครับ โอเคครับ นี่ นี่ผมกำลังเดินมาที่รถพี่ไม้นะครับ นี่ครับพี่ๆเขากำลังแคมป์มันอยู่ครับ
ขอมาวันนี้คุ้มเสียมีชัยนะครับในรุ่น่อลูแมทครับกรรมการพร้อมไหมครับ
นี ว้าว แจ๋วแล้ว <laughs> สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
กินก่อนกินก่อนกินอะไรเปล่ากินอะไรเปล่า
<laughs> แสงแสงเริ่มหายแล้วพี่
แต่ก็หายแล้วหมดแล้ว
<laughs> โอ้
ได้อะไรมามั่งเนี่ย
ผมลองมาม่าที่อันนี้พี่ที่มันอะไรนะ
มาม่าเกาหลีเหรอ
ใช่ไหมที่เทน้ำมาร้อนอ่ะอ่าผมอยากลองไม่เคยอะพี่
มาม่าไอ้ถ้วยร้อนถ้วยร้อน
ใช่ใช่พี่ ก็เลยเอามาลองหน่อยพี่
มาม่าถ้วยร้อนก็แกะ
สุดท้ายก็ ที่เหลือก็ของขายก็ปกติมีอะไรพี่
เพียงเพียงก็ทราบถึงถึงวิญญาณพึ่งคอยพาแต่เป็นที่อาเจ ลุ่มกินบ้าน หน้าฟ้าองค์ใดร่วมนางละมาเห็นฉันเข้าไปหนุ่มมันต้องมนตาพี่อยากจะเคียงคู่และปกป้องกัลยาอยู่กันเป็นฐานะให้เราเป็นภรรยาหัวชาติกันก่อนที่พอจะไปที่เมเจอไหนมันจะทำใจ